พระบรมครูฤาษีเนื้อดินหน้าตะโพนผงเจ็ดครูสวยด้วยศิลป์ชั้นสูงขลังด้วยมวลสารมงคลก่อเกิดสวัสดิมงคลด้วยจิตรานุภาพของหลวงปู่ผาดพระผู้เฒ่าแห่งอ่างทอง การงานสิ่งใดไม่สำเร็จพึงสำเร็จได้ด้วยแรงครู ทรงบอมครูยาสีเนื้อวงรุ่นแรก พระบรมครูฤาษีเนื้อผงรุ่นแรกศิษย์ดีเพราะมีครูเราท่านมีครูทุกคนครูคนแรกคือพ่อแม่ครูคนที่สองคือครูสอนหนังสือถือไม้เรียวครูอื่นๆสอนสรรพวิทยาเรามีความรู้เราทำงานได้เราตั้งตัวได้เราเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของกิจการได้ไม่ใช่เพราะครูหรือ แต่ครูที่เหนือขึ้นไปสูงขึ้นไปปีพ.ศ. 0.2551 คือบรมครูพระฤาษีเป็นครูเวทครูยันครูศัพท์มงคลวิทยาทั้งปวงช่วยหนุนหลังคุ้มครองดวงชะตาหนุนชีวิตให้เจริญก้าวหน้าใครบูชาครูฤาษีร่ำรวยรุ่งเรืองมั่นคงทุกคนคนสมัยใหม่เข้าใจผิดว่าครูฤาษีที่เรียกว่าพ่อแก่เป็นครูเฉพาะศิลปินดารานักแสดงทั้งปวงเท่านั้นแท้ที่จริงแล้วบรมครูฤาษีเป็นครูใหญ่ในสรรพวิทยาทั้งปวงจะรับราชการทำการค้าหากินอาชีพอะไรช่างศิลป์ช่างฝีมือต้องมีครูทั้งนั้นจึงถือกันว่าบรมครูฤาษีเป็นครูของสรรพวิทยาทั้งปวงศิษย์ไม่ลืมครูเป็นศิษย์กตัญญูเมื่อเป็นคนกตัญญูย่อมเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่ต้องสงสัยจะทำการงานใดๆครูคอยอำนวยพรย่อมสำฤทธิ์ผลในทุกกิจการ หลวงปู่ผาดสร้างพระบรมครูฤาษีด้วยเนื้อดินวิเศษ7ชนิดได้แก่ดินขุยปูดินกลางโบสถ์ดินกลางฐานพระประธานดินกลางนาดินกลางหนองดินวังชันโรงใต้ดินผสมกับดินหน้าตะโพนซึ่งถือกันว่าเป็นเมตตามหาลือชาที่สุดเป็นดินแบบเดียวกับที่หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนำมาสร้างพระขุนแผนเนื้อดินหน้าตะโพน กล่าวสำหรับพระบรมครูฤาษีของหลวงปู่ผาดถือว่าสวยงามที่สุดปั้นโดยช่างศิลป์แห่งยุคมองดูราวกับพ่อแก่มีชีวิตจิตใจใบหน้ายิ้มแย้มคล้ายอำนวยพรให้เราสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาร่ำรวยด้วยเงินทองทรัพย์สมบัติเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขด้านหลังเป็นตะโพนครูและณสือชาหมายถึงให้เรามีชื่อเสียงฟุ้งขจรเกรียงไกรเลื่องลือหอมหวนทวนลมไปทั้งสิบทิศทั้งหลวงพ่อยังจานยันด้วยดินสอดำลงหัวใจพระวัดนอไตรให้เฉพาะอีกทุกองค์จึงเป็นสุดยอดแห่งความขลังของบรมครูฤาษีแห่งยุคนี้ พระผงบรมครูฤาษีของหลวงปู่ผาช่วยให้มีโชคลาภค้าขาย ดีและเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการที่หลวงปู่ผาดสร้างพระบรมครูฤาษีสำหรับเป็นครูผู้ประสิทธิ์ประทานความสำเร็จแก่ผู้ที่อยู่ในสายอาชีพต่างๆมีนักเรียนแพทย์ผู้หนึ่งเรียนมาจนถึงปี 3เกิดเรียนไม่ไหวท้อใจเพราะไม่เข้าใจเนื้อหาวิชาที่ยากขึ้นเรื่อยๆตั้งใจจะ drop เรียนไว้สักเทอมพ่อเด็กจึงได้ลองให้บูชาพ่อครูฤาษีของพระสมเด็จทรงเสียเคลือบน้ำยาสีแดงหลวงปู่ผาดดูไม่นานเด็กก็เกิดสติปัญญาแตกฉานในเนื้อหาวิชาที่เรียน ผลการเรียนดีขึ้นมากทำคะแนนได้ดีมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดขึ้นมากอีกกลายเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ย่านรามคำแหงตั้งแต่ให้บู